ข่าวดี ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม กระทรวงการคลัง จะให้แก้ไขข้อมูลการลงทะเบียนได้ ยกเลิกการลงทะเบียนก็ได้ รออีก สองสาม วันข้างหน้า ล่าสุดมีผู้ลงทะเบียนเกิน ยี่สิบสอง ล้านคน สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ สอง เมษายน หกสาม รอบดึกครับ มาดูข่าวครับ นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเปิดเผยวันนี้ มีผู้ลงทะเบียนทั้งหมดแล้ว ยี่สิบสองล้านเจ็ดแสนคนนะครับ กรณีมีผู้ต้องการเข้าแก้ไขข้อมูลนะครับ หลักๆก็คือจะเปิดให้ผู้ลงทะเบียนที่กรอกเลขที่บัญชีผิด สามารถเข้าแก้ไขเลขที่บัญชี เนื่องจากถ้าเลขที่บัญชีผิดไม่สามารถโอนเงินได้นะครับ รวมทั้งกลุ่ม รถรับจ้างสาธารณะนะครับ เนื่องจาก มีรถมีใบอนุญาตทั้งแบบรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ ก็จะเปิดให้แก้ไขนะครับ แล้วก็กรณีคนที่ลงทะเบียนไปแล้ว ต้องการอยากจะยกเลิกการลงทะเบียน เลยนี่ ไม่เอาแล้ว ห้าพัน นี่ นะ ด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่นะครับ กระทรวงการคลังก็บอก จะเปิดให้เข้าแก้ไข ได้ในอีก สองสาม วันข้างหน้า ก็คงจะเข้าไปแก้ไขในเว็บไซต์นั่นแหละครับ ได้นะครับ ติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อีก สองสาม วันข้างหน้าจะเปิดให้กดเข้าไปแก้ไขข้อมูลได้ แล้วก็ยกเลิกการลงทะเบียนก็ได้นะครับ สวัสดีครับ